ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก สสเพื่อไทยดักคอก้าวไกลเสนอเพิ่มวันประชุมสภาอย่าหวังเอาคะแนนลอยๆนะครับก็คิดได้นะครับสสพรรคเพื่อไทยทำได้แค่นี้แหละครับสติปัญญาสมองคิดได้แค่นี้จริงๆเหรอครับถามว่าวันนี้ลองถามกลัวตัวคุณเองนะครับว่าร่างกฎหมายต่างๆนะครับร่างพรบต่างๆที่ค้างคาเนี่ยมันเยอะเท่าไหร่ ที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาลที่ไม่ได้นายกไม่ได้เซ็นเนี่ยอีกเท่าไหร่และอยู่ในสภาอีกเท่าไหร่การเพิ่มวันประชุมนะครับวันเพิ่มวันประชุมขึ้นไปอีกหนึ่งวันเนี่ยเพื่อให้มีเวลาในการพิจารณาในการ ไอ้นี่กฎหมายทั้งหมดมันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติไหมมันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนไหมคุณอ้างว่าสสนะครับเป็นสสต่างจังหวัดต้องลงไปพื้นที่หาพี่น้องประชาชนผมถามว่าห้าวันนะครับห้าวันวันเสาร์อาทิตย์ไม่ต้องก็ได้ห้าวัน สามวันที่ประชุมสภาสองวันไปลงพื้นที่นะครับหลังจากนั้นให้ผู้ช่วยคณะทำงานต่างๆที่กินเงินเดือนจากภาษีประชาชนไปทำแทนได้ไหมไปลงแทนได้ไหมมันก็สามารถทำได้ไม่ใช่หรือครับหรือว่าจริงๆแล้วไอ้ผู้ช่วยที่คุณตั้งมาต่างๆเนี่ยมันไม่มีแต่ตั้งมาเพื่อกินเงินเดือนเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้สสมาประชุมสภาสามวันลงพื้นที่สองวันอีกสามวันน่ะที่สสไม่ได้ไปที่ต้องมาประชุมสภาก็ให้คณะทำงานผู้ช่วยต่างๆเนี่ย ลงพื้นที่แทนสิครับดำเนินการแทนสิครับทำไมล่ะครับจะต้องเป็นสสเท่านั้นที่ต้องลงพื้นที่หรือยังไงอย่าโกหกประชาชนครับอย่าหลอกประชาชนครับคำถามคือผู้ช่วยของสสทั้งหมดแปดคน จ้างมาทำหอกอะไรถ้าไม่มาทำหน้าที่แทนสสไม่มาทำหน้าที่ช่วยสส เรื่องแค่นี้เองครับ เรื่องแค่นี้เองครับอย่าคิดว่าประชาชนไม่รู้เท่าทันครับหกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนายวิสุทธิ์ชัยกรุณสสบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทยและประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปฝ่ายรัฐบาล กล่าวถึงกรณีที่ฝ่ายค้านเสนอให้เพิ่มวันประชุมสภาเพื่อพิจารณา <coughs> เพื่อพิจารณากฎหมายสำคัญให้มากยิ่งขึ้นว่าขณะนี้ยังไม่มีการหารือกันแต่หากย้อนไปดูในอดีตเราจะมีการประชุมสภาเริ่มในช่วงบ่ายของวันพุธและวันพฤหัสบดีพอมาถึงในชุกของชวนหลีกภัยเป็นประธานสภาก็ให้เพิ่มการประชุมเป็นวันพุธเต็มวันและวันพฤหัสบดีทั้งนั้นนะครับหากมีความจำเป็นจะต้องพิจารณากฎหมายสำคัญอาจจะกลับมาประชุมในวันศุกร์อีกวันหนึ่งก็ได้แต่ถ้าจะเพิ่มวันประชุมเป็น สี่ถึงห้า วันเลยคงจะไม่ไหวเพราะสสก็ต้องมีการประชุมพรรคประชุมคณะกรรมาธิการต่างๆดังนั้นหากเป็นเรื่องเร่งด่วนจะเพิ่มการประชุมในวันศุกร์อีกวันมันอาจจะพอได้ทั้งนี้ขอให้มานั่งประชุมสภาให้ครบทั้งสองวันทั้งประชุมกันเต็มที่ก็น่าจะเพียงพอแล้วผู้แทนเขตโดยเฉพาะที่อยู่ในต่างจังหวัดก็น่าเห็นใจเพราะประชาชนในพื้นที่อยากเห็นหน้ายิ่งเวลามีปัญหาทั้งน้ำท่วมภัยแล้งก็อยากให้ผู้แทนของตัวเองเข้ามารับฟังปัญหาอย่างใกล้ชิด เข้าใจว่าสสพรรคก้าวไกลส่วนใหญ่เป็นสสบัญชีรายชื่อและสสกทมจึงอาจจะไม่ต้องลงพื้นที่เหมือนกับสสพรรคอื่นดังนั้นอย่าคิดว่าการประชุมและหวังอ่ะ อย่าคิดว่าจะประชุมเพื่อหวังเอาคะแนนลอยๆนายวิสุทธิ์กล่าวนี่แหละครับสมองของสสที่นะครับล้าหลังหรือเปล่าครับถามว่าวันนี้คุณเคยบอกไหมว่าไอ้ผู้ช่วยและคณะทำงานทั้งแปดคนมีใครบ้างทำงานอะไรบ้างได้ผลงานอะไรบ้างหรือจ้างเอาไว้ให้เปลืองภาษีประชาชนวันนี้สสสนะครับมาประชุมสามวันก็ต้องให้คณะทำงานและผู้ช่วยสสลงทำงานแทนสิครับเอาไว้จ้างไว้หาหอกอะไรครับถ้าไม่ทำงานถามหน่อยนะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ